เด็กทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการอุปการะเลี้ยงดู เติบโตในสภาพแวดล้อมของครอบครัว ได้เรียน เล่น พักผ่อน พัฒนาตามความสนใจ ได้รับความคุ้มครองจากความรุนแรงและภัยอันตรายต่างๆ แต่จากการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่า เด็กอายุระหว่าง หนึ่ง ปีถึง สิบสี่ ปีจำนวนมาก ได้รับการอบรมโดยใช้ความรุนแรงโดยผู้ดูแล สามในห้าถูกใช้ความรุนแรงด้านร่างกายหรือด้านจิตใจ สี่ในสิบถูกใช้ความรุนแรงด้านจิตใจ และเกือบครึ่งถูกใช้ความรุนแรงด้านร่างกาย การศึกษาของยูนิเซฟในระดับภูมิภาคประมาณความเสียหายทางเศรษฐกิจจากการใช้ความรุนแรงต่อเด็ก สำหรับประเทศรายได้ปานกลางระดับสูงอย่างประเทศไทย ไว้ที่ร้อยละ สามจุดสี่ ซึ่งเทียบได้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านล้านบาทสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเครื่องมือสำคัญในการคุ้มครองเด็ก โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กและการไม่เลือกปฏิบัติ การคุ้มครองเด็กอาศัยความร่วมมือหลายฝ่าย ตั้งแต่พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ผู้ประกอบวิชาชีพ บุคลากรของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคประชาสังคมและเครือข่ายเด็กและเยาวชน การปฏิบัติงานคุ้มครองเด็กที่มีประสิทธิภาพ ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กและสภาพแวดล้อมรอบตัวเด็ก เพื่อใช้ในการตัดสินใจ กำหนดแนวทางการช่วยเหลือเด็กได้ทันท่วงที ระบบสารสนเทศเพื่อการคุ้มครองเด็ก Child Protection Information System หรือ CPIS ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อบูรณาการข้อมูลด้านการคุ้มครองเด็กให้มีความถูกต้อง น่าเชื่อถือ และเป็นระบบ ระบบ CPIS ถูกออกแบบบนพื้นฐาน สาม หลักการ คือ หนึ่ง ยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง สอง ยึดกระบวนการคุ้มครองเด็กรายกรณีเป็นมาตรฐานการทำงาน และ สาม ยึดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาชีพ องค์กรเอกชน และเครือข่ายอาสาสมัคร ระบบ CPIS ประกอบด้วย หก ระบบย่อยที่เชื่อมโยงกัน หนึ่ง ระบบรับแจ้งเหตุหรือ Mobile Application คุ้มครองเด็ก สอง ระบบคัดกรอง ซี เอ็ม เอส ที สาม ระบบสารสนเทศจัดการรายกรณี สี่ ระบบสารสนเทศผู้ปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองเด็ก ห้า ระบบสารสนเทศด้านสวัสดิการเด็ก และ หก ระบบตรวจสอบข้อมูลบุคคล เมื่อพบเห็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ สามารถแจ้งเหตุผ่าน Mobile Application คุ้มครองเด็ก ศูนย์ช่วยเหลือทางสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือขอความช่วยเหลือโดยตรงกับเครือข่ายคุ้มครองเด็กในพื้นที่ ข้อมูลการแจ้งเหตุจะถูกส่งไปยังระบบรับแจ้งเหตุ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญในการคุ้มครองเด็ก ด้วยการจัดตั้งศูนย์ชุมชนคุ้มครองเด็ก มีระบบคัดกรอง ซี เอ็ม เอส ที เพื่อใช้บันทึกข้อมูลเด็กที่ได้รับการคัดกรอง ทำให้รู้ว่าเด็กแต่ละคนมีความเสี่ยงอยู่ในระดับใด กรณีพบความเสี่ยงข้อมูลเด็กจะถูกส่งไปยังระบบสารสนเทศจัดการรายกรณี เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามกระบวน ห้า ขั้นตอน หนึ่ง การสืบค้นข้อเท็จจริง สอง การประเมินสภาวะเด็ก สาม การกำหนดแผนการช่วยเหลือ สี่ การติดตามและทบทวนแผนการให้ความช่วยเหลือ และ ห้า การส่งต่อและยุติบริการ เด็กทุกคนจะมีผู้จัดการรายกรณีเป็นรายบุคคล เพื่อทำหน้าที่ประสานการช่วยเหลือ ข้อมูลของผู้จัดการรายกรณีจะถูกจัดเก็บในระบบสารสนเทศผู้ปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองเด็ก ซึ่งสามารถค้นหาผู้จัดการรายกรณีที่มีความเชี่ยวชาญ สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของเด็ก ในการวางแผนการช่วยเหลือเด็กแต่ละราย ผู้จัดการรายกรณีสามารถตรวจสอบสวัสดิการที่เด็กได้รับในระบบสารสนเทศด้านสวัสดิการเด็ก กรณีเด็กไม่มีครอบครัวดูแลหรือดูแลไม่ได้ชั่วคราว จะมีการจัดการเลี้ยงดูทดแทน ซึ่งรวมถึงครอบครัวอุปถัมภ์ที่สมัครใจที่จะเลี้ยงดูเด็ก และได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นทะเบียนในฐานข้อมูลครอบครัวอุปถัมภ์ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบข้อมูลบุคคลเพื่อให้ผู้จัดการรายกรณีมีข้อมูลเบื้องต้นของเด็กและครอบครัว ทำให้เด็กได้รับการช่วยเหลือได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เด็กทุกคนจะได้รับความคุ้มครองความเป็นส่วนตัว การรักษาความลับ และความปลอดภัยของข้อมูล ระบบ CPIS เป็นเครื่องมือติดตามการช่วยเหลือเด็กรายบุคคล รวมถึงการติดตามสถานการณ์เด็กเพื่อวางแผนกลยุทธ์เชิงรุกที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ กรมกิจการเด็กและเยาวชน พร้อมแล้วที่จะร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนและยกระดับมาตรฐานการปกป้องคุ้มครองเด็กของประเทศไทย มาร่วมเป็นเครือข่ายคุ้มครองเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กและเยาวชนทุกคนอยู่ดี มีสุข ปลอดภัยในครอบครัว ชุมชน และสังคมแวดล้อมที่คุ้มครองและดูแล